ไส้ติ่งอักเสบนี่ถ้าเราไม่รีบรักษานะครับไส้ติ่งมันก็จะพัฒนาต่อไปเป็นไส้ติ่งแตกแล้วก็จะมีอักเสบในช่องท้องถ้าเป็นเยอะก็อาจจะมีการติดเชื้อในกระแสเลือดทำให้เสียชีวิตได้นะครับ สวัสดีครับผมนายแพทย์สมชัยอรุณรุวิวัฒน์นะครับเป็นศัลยแพทย์ทั่วไปโรงพยาบาลสินแพทย์กาญจนบุรีครับ ไส้ติ่งก็เป็นอวัยวะของทางเดินอาหารที่มีลักษณะเป็นไส้ตันนะครับยาวประมาณ หกถึงเก้า เซนอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ส่วนต้นที่ท้องด้านขวาล่างนะครับส่วนหน้าที่นี่ยังไม่ทราบแน่ชัดแต่เชื่อว่าอาจจะมีเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ควบคุมเกี่ยวกับแบคทีเรียในระบบการย่อยอาหารของร่างกายครับ ไส้ติ่งอักเสบนี้เกิดจากการอุดตันของรูของไส้ติ่งนะครับซึ่งสาเหตุก็จะมาจากมีสิ่งแปลกปลอมไปอุดเช่นนิ่วอุจจาระเมล็ดผลไม้หงอนพยาธิหรือว่าเนื้อเยื่อของน้ำเหลืองโตหรืออาจจะเป็นจากพังผืดหรือเนื้องอกของไส้ติ่งนะครับทำให้มีการอักเสบขึ้นมา ไส้ติ่งอักเสบก็จะมีอาการเฉพาะนะฮะก็คืออาการปวดท้องตอนแรกจะปวดตื้อๆไม่ชัดบริเวณลิ้นปี่หรือว่ารอบสะดือถ้าเป็นไม่หายเนี่ยก็จะมีอาการย้ายที่ปวดมาที่ท้องน้อยล่างขวานะครับ ไส้ติ่งอักเสบนี่ถ้าเราไม่รีบรักษานะครับไส้ติ่งมันก็จะพัฒนาต่อไปเป็นไส้ติ่งแตกแล้วก็จะมีอักเสบในช่องท้องถ้าเป็นเยอะก็อาจจะมีการติดเชื้อในกระแสเลือดทำให้เสียชีวิตได้นะครับ โดยทั่วไปถ้าเราวินิจฉัยว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบก็ต้องรักษาโดยการผ่าตัดก็คือต้องเอาไส้ติ่งออกนะครับถ้าไม่ยอมผ่าตัดเนี่ยเราก็ต้องอธิบายถึงข้อดีข้อเสียของการไม่ผ่าตัดเพราะว่าภาวะแทรกซ้อนจากการไม่ผ่าตัดเนี่ยอาจจะอันตรายจนถึงชีวิตได้ถ้าคนไข้ยอมรับส่วนนี้ได้ก็อาจจะลองให้ยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อไปก่อนแล้วสังเกตอาการเพราะว่ามีไส้ติ่งอักเสบบางส่วนที่ไม่ผ่าตัดก็หายได้ การผ่าตัดไส้ติ่งทั่วๆไปก็จะมีสองแบบนะครับแบบผ่าตัดเปิดกับการใช้กล้องผ่าตัดซึ่งสองอันนี้ก็หลักการคือเอาไส้ติ่งออกเหมือนกันแต่โดยปัจจุบันเนี่ยเขานิยมรักษาโดยการส่องกล้องเพราะว่าแผลผ่าตัดเล็กกว่าการนอนโรงพยาบาลสั้นกว่าแผลอักเสบจากการผ่าตัดน้อยกว่าแต่ข้อเสียคือระยะเวลาการผ่าตัดนานและก็ค่าใช้จ่ายสูง โดยทั่วไปก็ สองถึงสาม วันนะอยู่โรงพยาบาลกลับไปก็สามารถทำงานเล็กๆน้อยๆได้และสามารถทำงานหนักได้ประมาณสักเดือนนึงครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องระวังแผลอักเสบเช่นระวังไม่ให้แผลโดนน้ำแล้วก็ระวังการออกแรงเยอะๆเพราะว่าแผลนี่ยังติดไม่แข็งแรงถ้าเราไปออกแรงเยอะอาจจะทำให้แผลแยกได้ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีข้อห้ามอะไร